เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลานิยังวะหิวะหะละติอิสิปตนีมิคทาเย อัตตะ ละโขภควาปัจจวัคคิเยภิกขูอามันเตสิ เทวะเมภิกขเวอันตา บัพพชิเตนะ นะ เสวิปัปพา โยจายังกาเมนสุกามะสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุ ชินิโกอะนะยิโยอะนัตถสันหิ โตโยจายัตอัตถกิละ มาฐานุ โยโคทุกโขอริยะ อริโยอนัตถ สันหิโก เอเตเตภิกขเวอุเพ อันเตอนุกัม ปะกัมมะ มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวิปติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตเชนะ อภิสัมพุทธาจักขุมากริณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวิปติอะยะเมวะอริโย อัต ถังคิโกมัคโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาโมสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมา สติสัมมาสมาธิ อะยังโขสาวิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตเชนะ อภิสัมพุทธาจักขุมากรณียายานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวิปติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะรัมปิทุกขังโสกปะริเทวะ ทุกขโมโทมหัสสะปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิปิยุปโยโคทุกโขยัมปิชัง นะนะละ ละภะติตัมปิทุกขัง สังคิตเตเชนะปัญจุปตานักขันธาทุกขา อิทังโขปะนะปะนะภิกขเวทุกขัน ทุกขัสสะมุทธโยอริยสัจจังยายันตันหาปาโม ภววิภานันทลา คัสสหะคัตลาตัสสะละ ตัตลาภินันทินีเสยทิทังกามตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโขปนิทังภิกขเวทุกขานิโย อริยสัจจังโยตัสสะ โยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสสวิหาลา ขะนิโรโธจาโค ปะฏินิสสักโขมุตติอะนาละโย อิทังโขปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินีปะฏิปะทาอริยสัจจัง อะยะเมวะ อะริโย อัจฉังคิโก มัคโข เสยยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขาริยสัจจังติเม ภิกขเว บุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชา อุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขะทุกขังอริยสัจจังปะริญเยยยันติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาติ ญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปะ ริญญาตันติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติ อิทังทุกข สหมุทหโยอริยสัจจังติเม ภิกขเว บุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชา อุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขสมุท โยอริยสัจจัง ปหาตันพันติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขส มุทหโยอริยสัจจังปะหีตนัน นันติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติ อิทังทุกข นิโรโธอริยสัจจังติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโข ปนิทังทุกข นิโรโธอริยสัจจัง ชันชิกา ตัพพันติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกข นิโรโธอริยสัจจังฉันชิกะตันติเม ภิกขเว บุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชา อุทปาติอาโลโกอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังติเม ภิกขเวบุพเพอนุรุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวนตัมพันติเมภิกขเวบุเพนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวันภาภาวิตันติเมภิกขเวบุเพนุรุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาติญาณังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลโกอุทปาติ ยาวะกีวัจจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุอิ เอวันติปริวัญญังทวาทะสากาลัง ยะถาภูตังญาณ ทัสสนังนะ สุวิสุทธัง อโหสิเนวตา วาหังภิกขเวสะเทวะเกโลเกสะพมะเกสะพมะเกสะสะสะพมะนิยา ปชายะสะ เทวมนุสสายะอนุตตรังธัม สัมมาสัมโพธิง อภิ สัมพุทโธปัจจิปัจจายะ ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัญญังทวา ทะสากาลัง ยะถาภูตัง ญาณทันทะ นังสุวิสุทธังอโหสิ อะถาหังภิกขเวสะเทวะ เกโลเกสะพมะเกสะพรหมเกสะสะสะพมะนิยาปชายะ เทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมมาสัมพุทโธปัญจยาสิงญาณัญจะปะนะ เม ทัสสะนังอุทปาทิอุท กุปาเทวิมุตติอายมัตติมาชาตินัตถิธานิ ปุ นิพพโวติอะทะมะโวจะ ภาภะคะวาอัตต มานา ปัญจวัคคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอมัชฌิมาจะปะนะเวยากะละมัสสมิง พันธมานีอายัสสมันโตโกยัสสะวิระชังวีตะ มะลังธัมมะจักขุงอุทปาติยัมกิมจิสมุท ทยาธัมมะสัพพันตัง นิโรธธัมมิมันติ ปวัตติเตภจะภควตาธัมมจักเกกุมมาเทวะ สัทธมนุสสาเวสุงอุตตม เอตัมภควาภาละ สิยัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรังธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวัตติยังสมะเนนะวา ธัมมะเนวะวาเทวะเท เวนะวามาเรนะวาพรัมมะ นาวา เกนะจิ โลกัสสเมนติกุมมา นังเทวนังสตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวานะสัทธัมมนุสาเวสุงตาสุ จาตุมหาราชิกานังเทวนังสัตตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธัมมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวนังสัตตังสุตวา ยามาเทวาสัทธัมมนุสาเวสุงยามานังเทวนังสัตตังสุตวาสุสิตาเทวาสัทธัมมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมาลตีเทวาสัทธัมมนุสาเวสุงนิมมาลตีนังเทวานังสัตตังสุตวา นิมมาล นิมมาลมิตตวสวัตตีเทวาสัทธัมมนุสาเวสุงปะละนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัตตังสุตวา พม กายิกาเทวาสัทธัมมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาละสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปะภิวัตติยังสมะเนนาวะพรหมเนนาวาเทวานะ วามาเลนะ วาพรหมนุมาวาเก นะจิวาโลกัสเมนติอิสิปตเน นะคะเคนะเตเชนะมะหุเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโธอัป พุชฉิ คัจฉิอายัญจะทะ ทะสะสะหัสสีโลกาธาตุสังกัปปะ กัมปิสัมปะกัมปิ สัมปะเวทิอัปปะโม มาโนจะโอ ลาโลโอภาโสโลเกปาตุละ โหสิ อติกัมเมวะเทวนัง เทวมนุสาวังอัฏฐโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัจ ยังสิวะตะโกโกทัญโย อะยาสิวะสโกโกทัญญโยติ อิติหิทังอายัสสะมะโตโกทัญญสสะ อัญญาโกทัญโย เตวะ มานังอโหสีติสีติ